ครับสำหรับการเล่นนะครับบอร์ดเกม Plant Grow นะครับ อันดับแรกนะครับให้ พวกเรานะครับวางอุปกรณ์การเล่นทั้งหมดบนบอร์ดนะครับ จะมีตำแหน่ง บอกอยู่นะครับ วาง การ์ดเล่นนะครับ อันนี้การ์ดตัวช่วยตำแหน่งนี้เป็นการ์ดอุปสรรคนะครับ อันนี้เป็นลูกแก้ววิเศษนะครับ เป็นเหรียญนะครับ เหรียญต้นไม้วางไว้ตรงกลางนะครับ เหรียญที่เป็นเหรียญอุปสรรคทั้งหมดนะครับ ก็จะอยู่ บริเวณการ์ดอุปสรรคนะครับสำหรับเหรียญตัวช่วยก็จะอยู่ในบริเวณการ์ดตัวช่วยนะครับ การจัดลำดับผู้เล่นนะครับ ให้ผู้เล่นทุกคนนะครับทอยลูกเต๋านะครับ ใครได้ลูกเต๋าที่มีแต้มเยอะสุดจะได้เล่นก่อนนะครับ
ไม่เสียข้างล่าง
สอง เดี๋ยวค่อยโดนใหม่
3นะครับ
โอ้ เท่ากันไง ก็ทอยใหม่ ก็เป็นหนึ่งสองสามสี่
โอเค อันดับ 1 อันดับ2อันดับ3อันดับ4ครับ เจอผู้เล่น ขยับตำแหน่งครับ
อ๋อ แล้ววนไหนคะ
ก็ตามตำแหน่งน้องคนที่2เขาเล่นเลข 2นะครับ
อ่ะทุกนั่งที่เดิมเลย
เมื่อได้ลำดับการเล่นแล้วนะครับ ให้ผู้เล่น นั่งตรง จุดสตาร์ทนะครับ จะมีหมายเลขกำกับอยู่นะครับ พวกการ์ดต่างๆนะครับ ให้ผู้เล่นนะครับ สับเพื่อคะ การ์ดให้กระจายออกจากกันนะครับ ตอนนี้เราได้ทำการ สับไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะเริ่มเล่นเลยนะครับ ให้ผู้เล่นนะครับ หยิบการ์ดเล่นนะครับ ทีละ1ใบ นะครับ ถ้าได้การ์ดฮีโร่ก็ได้หยิบการ์ดตัวช่วย1ใบนะครับ ได้รับต้นไม้1ต้นนะครับ ทีนี้ก็เอาต้นไม้มา วางไว้ที่ กรอบ นะครับ แล้วก็คว่ำการ์ดที่ได้มาไว้ตรงมุมนะครับ เชิญผู้เล่นคนต่อไปเลยครับ
กดหยุดก่อนได้ปะ
ได้การ์ดปีศาจได้การ์ดปีศาจก็ต้องหยิบ การ์ดอุปสรรค1ใบนะครับ และปฏิบัติตามคำสั่งนะครับ
วิดพื้น 50
โดนขโมยต่อ
โดนขโมยต้นไม้1ต้นนะครับ เนื่องจากว่ายังไม่มีต้นไม้ให้ขโมยนะครับ ก็ต้อง เอาเหรียญอุปสรรคนะครับ ก็คือขโมยนะครับ ไปวางตรงตำแหน่งต้นไม้ไว้1นะครับ รอให้ได้ต้นไม้มาหรือว่าเหรียญตัวช่วยมาหักล้างกันนะครับ
ได้การ์ดดี
ครับให้วาง ครับ
ดีคืออะไรครับ
ดีคือการ์ดปัจจัยนะครับกลุ่มที่4นะครับให้วางตรง ตำแหน่งนะครับวางการ์ดนะครับโอเคครับคนต่อไปครับเอาเลย
E
ดีก็วาง
ระวัง
โอเค ได้ดีโอเค ครับกติกาคือนะครับใครสะสม
ได้ดี
สับแล้วใช่ไหม
การ์ดได้4ใบนะครับจะได้ต้นไม้1ต้น นะครับแล้วใครสะสมต้นไม้ได้ครบ4 ต้นก่อนจะเป็นฝ่ายชนะนะครับ
ได้ B B คือ
ก็วางเลยครับโอเค
เอ C
เอา
C
ดี
D ซ้ำถ้าเกิดได้การ์ดซ้ำ
ซ้ำ ถ้า
ให้คว่ำนะครับให้คว่ำทิ้งไปนะครับ
B
ซ้ำครับ
D เหมือนกันเลย
D ซ้ำ
สับยังไง
ดี
สับใครสับวะ
ดู
C
ดีได้
โอเค โอ้ย
เราก็ต้องเป็นสีสิ นี่ เอาซ้ำ
ซ้ำ
ลืมว่าตัวเองได้สีไปแล้ว
C ซ้ำ นะครับการ์ด A B C D นี่คือการ์ด
ซี
ปัจจัยที่จะเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืชนะครับ
C
ซ้ำจ้ะ
แหม่มหัวใจ
ต่อไปอะไรอ๋อสีอีกแล้ว อะไรอ่ะ
ใครสับวะ
C
เอค่ะ
โอเค
อ๋อ อะไรเนี่ย
B
ซ้ำ B
B
นี่เหมือนได้ตามกันเลยอะ
อ้าว
มันไม่แตก
ก็ต้อง B สิวะนั่นไง
บี
เอาครบเหรอ
ครับถ้าเกิดสะสมการ์ดได้ครบ4ใบแบบนี้นะครับก็จะได้รับต้นไม้1ต้นนะครับ
แต่พอดีว่า
แต่
แต่พอดีมีขโมยต้นไม้อยู่นะครับก็หักล้างกันไปครับเอาหักล้างกันไป
เอาไว้เหมือนเดิมก็สรุปว่าไม่ได้ต้นไม้
ครับ
ก็เสีย
การ์ดที่เอาไปแลกต้นไม้แล้วก็ให้คว่ำทิ้งเลยนะครับ
B
เอจงมานี่ เหมือนตามพี่เกมอะ
โทษคนสับอะ
B
โทษคนสับนั่นแหละ
บีค่ะ
เรียงไว้สวยไง
ได้เห็นไหมเรียงเลยอะ
เรียงไว้สวยไง
อืม
เอ
โอเคครับ
อ่า
ได้หนึ่งอัน
เอาเลยได้ต้นไม้1ต้นแล้วก็คว่ำการ์ดทิ้งครับ
นี่ก็ต้อง A แล้วแหละ พี่เกมได้เองแล้วก็ต้องได้เองแล้วแหละนี่เอ
เอา
ต้นไม้หนึ่งต้นครับ
ไม่ถูก
ได้ต้นไม้หนึ่งต้น
อ่า
เอต่อไป
เอ้ครับได้ต้นไม้หนึ่งต้น
แสดงว่าเรียงตั้งแต่ที่แรกใช่ไหม
มันไม่แตกไง
ไม่ใช่หรอกไอตอนเรียงเอาสวยไง A หมดเลย B หมดเลย C หมดเลย
อ๋อหนู
บีม
B หมด
ไม่รู้ไงหนูนึกว่ามันอันนั้นมาแล้ว
แล้วค่อยสับสับหลังก็ไม่ใช่หรอก
เอค่ะ
แสดงว่ามันเรียง
A ครับ แล้วก็จะ A ยาว
มันต้องเป็นเซต A ไพ่ไม่แตกเลย
เอครับ บีม
ไม่รู้ว่าเรียงไงนึกว่าแบบอะไรนะ
การ์ดฮีโร่ค่ะ
ฮีโร่ครับได้ตัวช่วยหนึ่ง
ๆก็เดี๋ยวจะฮีโร่ยาวๆแล้วคราวนี้
อันครับ
อืม
ได้ยาปราบศัตรูพืชหนึ่งขวด
ได้ยาปราบศัตรูพืชนะครับเอาวางไว้ก่อนนะครับเอาวางไว้ที่หน้าตักตัวเองนะครับ
หน้าตักอยู่ตรงนี้
พี่เกม
ฮีโร่
ฮีโร่
การ์ดตัวช่วยครับ
ต้องเรียง
ได้ลูกแก้ววิเศษสองลูก
ลูกแก้ววิเศษ2ลูกครับ ลูกแก้ววิเศษ1ลูกแทนการ์ด1ใบนะครับแทนการ์ด1ใบได้แต่ถ้าลูกแก้ววิเศษ3ลูกได้ต้นไม้1ต้นนะครับ
อ๋อ อ้าว
ฮีโร่
นี่
ฮีโร่รอบวง
เย้ดีใจด้วยได้ลูกแก้ววิเศษหนึ่งลูก
แก้ววิเศษ1ลูกครับเอาแทนการ์ดไปก่อนแล้วกัน ฮีโร่ ดีใจด้วยได้ลูกแก้ววิเศษ2ลูก
โอ้โห
อืม อืม
ฮีโร่
ได้ลูกแก้ววิเศษ2ลูก
ดีใจด้วยได้ยาปราบศัตรูพืชหนึ่งขวด
ยาปราบศัตรูพืชอีกแล้ว2ขวดแล้วนะครับ
อ่ะ อ่า
ฮีโร
ฮีโร่
<laughs>
ได้กำแพงป้องกันพายุ
กำแพงครับ
ต่อไปก็จะเป็นกำแพง ฮีโร่ ตรงไหนตรงนี้เหรอฮีโร่
อ่ะ
ได้กำแพงป้องกันพายุ
กำแพงครับ
คัดลอกพี่เกม
ฮีโร่
อันนี้ต้องทานโทษทีเลย
คุณได้กำแพงป้องกันพายุ กำแพงครับ
ปีศา
อ๋
จ
ปีศาจครับมีการ
อ
มาแล้ว
อุปสรรคครับ
หายไปแน่ๆเลย
โดนศัตรูพืชทำลายต้นไม้หนึ่งต้น
โดนศัตรูพืชนะครับแต่เนื่องจากมียาปราบศัตรูพืชก็ เอายาปราบศัตรูพืชขึ้นมาหักล้างกันได้เลยครับ
อืม ปีศาจ โดนขโมยต้นไม้หนึ่งต้น
ขโมยต้นไม้หนึ่งต้นครับขอโทษด้วยนะครับคืนมา
อีกแล้วแน่ๆเลย
เสียใจด้วยนะคะ
ต้องโดนขโมยต้นไม้แน่ๆปีศาจ
ปีศาจ
<laughs>
ก็
คราวนี้จะเป็นข่าวเคราะห์ร้ายของทุกคนแล้วนะคะ
ขโมยต้นไม้
ขโมยต้นไม้หนึ่งต้น
เสียใจด้วยนะค
คืนนะครับ
คำถามแรกคือได้สับ
ะ
สับนะ
ยก
แสดงว่ามันเรียง
จับ
แยกอะไม่รู้ว่ามันเรียง
ตอนแรกแบบเรียงว่าแบบไปตัดไง
ใช่มันก็ไม่ได้สับแบบละเอียดไง
ปีศาจ
นี่
โดนขโมยต้นไม้หนึ่งต้นเอาคืนไปครับ
ต้องเลิกแล้วนะเล่นไม่ได้แล้ว
เออสับใหม่
ปีศาจ
สับใหม่
สับไม้ด้วย
เอาให้จบไปเลยไม่ได้ ปีศาจหยุด
หยุดเล่นหนึ่งตาค่ะ
เล่นหนึ่งตานะครับในรอบหน้านะครับคนที่สองก็จะอดเล่นหนึ่งตานะครับ
ฮีโร่
ปีศาจปีศาจครับ
คิงหัวใจ
เนาะ
หยุดเล่นหนึ่งตา
หยุดเล่นหนึ่งตาโอเค
แล้วก็ลุ้นไปเลย
ถ้าจะเล่นแล้วเนี่ยหยุดเล่นกันหมดเลย
ปีศาจ
อ่า
หยุดเล่นหนึ่งตา
อ่ะอีกแล้วอ่ะไม่ได้เล่นหยุดเล่น
หยุดเล่นหนึ่งตา
หยุดเล่นค่ะ
งั้นผมเล่นนะครับ
หยุดเล่น
เอซ้ำ
หยุดเล่นหนึ่ง
เฮ้ย
หยุดเล่นหยุดเล่น
ตา
หยุดเล่น
หยุดเล่นผมเล่นต่อ ฮีโร่นะครับ
ฮีโร่
คุณได้ลูกแก้ววิเศษหนึ่งลูก ลูกแก้ววิเศษคราวนี้ผมเปลี่ยนนะครับถ้าลูกแก้ววิเศษ3ลูกจะได้ต้นไม้หนึ่งต้นผมไม่เอาไปแทนการ์ดผมเอาไปแลกต้นไม้นะครับผมเอาลูกแก้วไปแลกต้นไม้ นะครับ ครับตอนนี้เนื่องจากว่าการ์ดเล่นนะครับการ์ดเล่นหมดแล้วนะครับให้ ผู้เล่นนะครับนำการ์ดที่คว่ำไปนะครับที่ไม่ได้อยู่บน ตำแหน่งที่วางการ์ดนะครับเอามาสับแล้วเล่นใหม่นะครับ
น่าจะสับอันนี้ด้วยนะ เพราะอันนี้มันก็เรียงเหมือนกัน ใช่เราเลยมาสับด้วยเพราะว่ามันเรียงกัน หยุดเล่น
เอามาให้หมด
กดหยุดก่อนก็ได้